ผ่านไป6วันพวกพี่ๆก็ทิ้งรังรักไป เราเลยมีโอกาสทดสอบพลังยึดติดของเจ้าขั้วรังแตนนะครับว่า ขั้วแบบนี้ เหนียวแค่ไหน เหนียวจนฟันแทงไม่เข้าหรือเปล่า ก็ต้องมาลองดูนะครับ ด้วยการเอาฟอร์เซป มาคีบตรงขั้ว ที่ยึดติดกับกิ่งก้าน ดูผม ใช้พลังมากนะครับในการดึงการโยก ต้องออกแรงดึงอย่างหนักทีเดียวครับ ผมเองก็ไม่มั่นใจถึงสาเหตุของการทิ้งรังของพวกแตเหล่านี้ เมื่อหลายวันก่อนก็ยังอยู่ดีนะครับ กลับมาเช้าวันจันทร์ อ้าวไปซะแล้ว เจ้าแตเหล่านี้เมื่อทิ้งรังไปนะครับ ก็จะมีกลุ่มมดที่จ้องคอยจะ พยายามดึงตัวอ่อนออกมานะครับ ระหว่างที่ดึงรังออกมาจะมีมดติดมาด้วย1ตัวนะครับ เจ้ามดตัวนี้ก็พยายามจะดึงตัวอ่อนที่หลงเหลืออยู่เพียงตัวเดียวในรัง คาดว่าอาจจะมีบางส่วนดึงออกไปแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้ติดก็เลยมาลุ้นกันว่ามันจะดึงสำเร็จไหม กับพลังมดเพียงหนึ่งตัว ผมเองก็อยากทราบว่าเจ้าพลังมดเพียงตัวเดียวจะสามารถดึงตัวอ่อนของแตนเนี่ยนะครับ ออกจากหลอดออกจากรังได้หรือไม่ เรามาคอยลุ้นกันนะครับ ให้โอกาสสักพักหนึ่ง ครับไม่ไหวแล้วครับ จากนั้นผมก็เลย นำฟอร์เซปนะครับ มาลอง แหวกรังของแตนดูนะครับ ว่าตัวอ่อนมีลักษณะเป็นอย่างไร เจ้าตัวนี้เสียชีวิตแล้วนะครับ ตายไปคารัง ไม่แน่ใจว่าถูกกลุ่มมดกัดหรือเปล่านะครับ เหลือเพียงตัวเดียว นี่ ลักษณะตัวอ่อนของแตนเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อคืนก่อนหน้าที่ผมจะ มาถ่ายทำนะครับ นี่นะครับ เจอกลุ่มมด รายล้อมรังแตนเต็มไปหมดนะครับ ถือว่าเจ้าแตนเหล่านี้ได้ทิ้งรังไปแล้ว แต่ ระหว่างในช่วงเวลากลางวันนะครับ ก็พบว่า มีกลุ่มแตนนะครับ บินมาอยู่บ้าง คิดว่าคงมาสำรวจรังเก่า ก็ไม่แน่ใจว่าตัวอ่อน โตเต็มวัยไปแล้วหรือยัง ส่วนแตนที่อยู่ข้างเคียงกันก็ทิ้งรังไปพร้อมกัน คิดว่าคงจะมีสาเหตุนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม สวัสดีครับ